ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกมังง่อยอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะสร้างแลนด์มาร์คโดยการปลูกต้นปอเทืองเหลืองอลาม ทั่วท้องนาค่ะพื้นใหญ่เลยกว่า 2,000 ไร่เพื่อรองรับค่ะนักท่องเที่ยวที่จะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของพื้นที่ค่ะ นี่ก็เหลืองคือกันค่ะคุณผู้ชมน้องกิ๊กค่ะเบิ่งเหลืองอลามงามตาเลยเนาะบริเวณทงนาค่ะ
ค่ะ
โอ้นางรำคืองามแท้นี่นะน้องตี้โอ้เป็นตะม่วนแท้อีแม่คุณนะ
<laughs>
เนาะ
ค่ะ
เอา อยู่ทงหน้านี่แหละค่ะตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกมังง่อยอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ
หลังเฮ็ดนาแล้วเนาะพื้นที่หม่องนี้มันก็สิแห้งแล้งเด้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าบ่สามารถปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรได้ผู้นำชุมชนและก็ไทบ้านก็เลยปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางการเกษตรว่าซั่นว่าสิเฮ็ดจังไดเพิ่นก็เลยนำเสนอให้ปลูกต้นปอเทืองนอกจากเป็นดอกปอเทืองต้นปอเทืองที่มีดอกสีเหลืองสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังสามารถปรับปรุงบำรุงดินได้พร้อมเด้ค่ะคุณผู้ชมน้องกิ๊ก
ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถไถกลบได้เลยค่ะ อบต.โคกมังง่อยเพิ่นก็เลยร่วมกับไทบ้านนี่ล่ะใช้พื้นที่หม่องเนี่ยมาต่อเนื่องหลายปีแล้วแล้วก็นำร่อง300ไร่นำกันก่อนค่ะ
ค่ะมาฮอดปีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ได้ขยายพื้นที่ปลูกอีกได้พี่แนนปีเนี้ยเนี่ยปลูกหลายกว่า
อืม
2,000 ไร่ว่าซั่น
โอ้จาก 300เนาะ
เพื่อ แม่นจาก300ปีนี้ 2,000 ไร่
ค่ะ
พร้อมเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็ สถานที่ถ่ายรูป
ค่ะ
จุดเช็คอินถ่ายภาพ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งมาของจังหวัดชัยภูมิเลยเด้อค่ะ
ค่ะ
ก็พี่น้องโคกมั่งง้อยเนี่ยเพิ่นก็ได้ร่วมกันฟื้นฟูพื้นที่ดินของเกษตรกรเนี่ยพร้อมทั้งสร้างแลนด์มาร์คปลูกต้นปอเทืองเหลืองอลามป๊าดคืองามแท้เฮ้อ เฮาสิไปบ่เฮาสิไปหนองคายหรือว่าสิไปชัยภูมิ
เฮาไปเฮาต้องเรียงลำดับปฏิทินเหรอเด้นี่มันก็มีหม่องเที่ยวหลายแท้ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เนี่ย เพิ่นบอกว่าในช่วงของวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวหลายบักคักว่าซั่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวเนี่ยประทับใจหลาย นอกจากที่นักท่องเที่ยวที่ประทับใจแล้วเนี่ยยังเป็นการบำรุงพื้นดิน
อืม
ให้ พี่น้องเกษตรกรนำเด้ เสาร์อาทิตย์เนี่ย บ่ต้องสืบเลยว่าพี่น้องหลายบ่หลายบักคัก
ค่ะ โอ้ยหนาแน่นค่ะ
ที่จอดรถนี่ยาวไปเป็นเกือบ10 กิโลเพิ่นว่านั่น
ค่ะอ๋อ
ย่างมาเบิ่งเพราะว่าขับรถเข้ามาใกล้ๆบ่ได้แม่นบ่
ค่ะ แม่นคือกันกับทุ่งทานตะวันยักษ์ว่าหั้นนี่ล่ะขับรถเข้าไปมันสิเสียทัศนียภาพเดะ
<laughs> ค่ะ ค่ะเอา
ต้องย่างเข้าไปแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปเบิ่งติล่ะโอ้
เราต้องฟ้าวไปเด้ใน
ก่อนมันสิโรย
แม่นก่อนมันสิโรยช่วงเดือนมีนาคมว่าซั่น
แม่น ค่ะเอา
เอามันก็ห่างจากพื้นที่ โตจังหวัดเนี่ย
บ่หลาย
30 กิโลบ่ไกลบ่ไกลเอาไปเที่ยวกันได้ค่ะพี่น้องก็เลือกเอาสิไปจังหวัดหนองคายก่อนหรือว่าสิไปจังหวัดชัยภูมิก่อนก็ได้เอา
ค่ะ ค่ะ ชัยภูมิ ค่ะ